เราทำถูกที่ถูกคนน่ะมันก็ได้ได้มันได้ถึงอ่ะ ได้ถึงสิ่งที่เราทำถึงบุญนั้นจริงๆค่ะ แค่เราหยิบยื่น นะคะหยิบยื่นนั้นไปจะว่าจะว่าเรียกทานหรือบุญเราก็ได้อยู่แล้วสวัสดีคุณเลียมวงศกุลดีนะคะนะคะถูกต้องค่ะ อย่าลืมอุดหนุนเซรั่มน้องเมโกะนะคะอุดหนุนอุดหนุนกาแฟคุณหมอสั่งที่เชฟยันได้นะคะ อ่าขวัญหทัยมาแล้วค่ะโฉมจันทร์อ่านทันไปถวายเทียนพรรษาแวะกราบหลวงปู่แสงหลวงปู่ประสานนำบุญมาฝากแม่หมอและ เอฟ ซี ทุกท่านไม่มีอะไรค่ะที่ลบเพราะ กดผิดจ้าคุณขวัญหทัยนะคะคุณขวัญหทัยแม่หมอขอฝากตรงนี้นะคะถ้าพิมพ์ผิดพิมพ์ใหม่ไม่ต้องลบค่ะเสียดายเพราะว่าพี่ยูเขานับด้วยค่ะเขานับคอนเทนต์ พิมพ์ผิดไม่ต้องลบถ้าไม่ใช่คำหยาบคายปล่อยคาไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพอลงพอลงไลฟ์สดแล้ว มันเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็หายไปมันไม่อยู่ไม่เหมือนว่าคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปไม่เหมือนนะถ้าคอมเมนต์ในไลฟ์สดเดี๋ยวมันก็หายไปปล่อยคาไว้อย่างนั้นเสียดายค่ะเพราะพี่ยูเขานับด้วยเวลามีมีคอมเมนต์อ่ามีคอมเมนต์มาในแชทสดว่ามีมีมากี่คำมีช่วงไหนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรายได้อย่างหนึ่งในการไลฟ์สดมันไม่มากก็จริงแต่ก็เสียดายบอกฝากทุกคนที่เข้ามาคุยมาฟังช่องนี้นะคะรักๆเลิฟๆกันก็พิมพ์มาคำสองคำก็ได้นะคะสามคำหนึ่งบรรทัดสี่บรรทัดห้าบรรทัดได้ยิ่งดีนะคะคุณเรนุกาค่ะคนโอนคนรับบุญแต่คนที่ร่วมแต่ละและบุญก็ได้บุญได้นำบุญนำบุญมาส่งกันถูกต้องค่ะอ่านใหม่ค่ะเพราะว่าหายไปแล้วถ้าอ่านจากมือถือหายไปต้องมาอ่านในคอมต่อนะคะ ว่า คุณเรนุกาค่ะคนโอนคนรับบุญแต่คนที่ร่วมบุญและตั้งบุญก็ได้บุญที่นำทำบุญแต่ลุงเขามี ตั้งต้นกองบุญทุกครั้งเราก็โอนมาเช่นกันอนุโมทนาบุญค่ะ เราตั้งจิตเราได้ทำเราก็ได้แล้วใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องไปสนใจการที่เราไปสนใจคนพูดถึงกองนั้นโกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกเขาเรียกว่าเอ่อ อุบอิบใช่ไหมฮุบฮุบเงินกฐินใช่ไหมมีมีคนขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ลำพึงไม่หายค่ะอยู่ในคอมได้ค่ะอ๋อคอมเมนต์ไม่หายดูในคอมได้ค่ะอ่านอยู่อ่านอยู่ค่ะจริงค่ะการตอนนี้มันมีเริ่มมีการ ไม่ไม่ใช่แค่แค่ตรงนั้นนะคะทุกที่ก็เริ่มมีกองกฐินกองผ้าป่าเตรียมไว้แล้วเพื่อที่จะ ทำบุญกฐินใหญ่เมื่อตอนออกพรรษาจริงไหมคะใครจะพูดอย่างไรมันได้อยู่แล้ว อมไม่อมเราไม่รู้ เอาแต่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดานะคะ เอาชัดๆเลย ที่วัดใหญ่ๆนั่งนับกันเป็นกองกองเงินเป็นกองกอง ถ้าคุณไม่เชื่อว่าเงินนี้จะเข้าวัดจริงคุณก็ยังคงไม่เชื่อ ใช่ไหมว่าคุณก็ยังเอ๊ะเงินนี้ จะเจ้าอาวาสครึ่งกรรมการครึ่งไหม เงินนี้เอ่อ จะไป ไปคืน ไปคืนคนที่ตั้งองค์มาครึ่งไหม สมมุติตั้งกองมากองมาสี่ห้ากองคนนับเสร็จจะเอาไปกองก็ขึ้นมาถ้าคุณมัวแต่เอ๊ะเนี่ยสงสัยเนี่ย คุณก็ไม่ได้อะไรแล้วฉะนั้นไปแล้วให้ได้สิ่งที่ดีงามมา เอาเป็นว่าอย่าไปสงสัยเขาเลยดีกว่าอยากทำทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ นะคะ คุณจันทิพย์สวัสดีค่ะกดให้แล้วค่ะคุณเพชรสมรสวัสดีค่ะอ่านออกแล้วเพชรสมรค่ะนะคะเพชรสมรสบายดีค่ะสบายดีตามหาความจริงเพื่อสังคมที่ดีคุยเรื่องบุญกุศลได้ฟังแล้วสุขใจครับทุกท่านสุดท้ายของชีวิตบาทเดียวเราก็นำพาไปไม่ได้ครับมีเพียงบุญกุศลเท่านั้นที่เราจะติดตัวไปฝากไว้ให้คิดด้วย ฝากให้คิดด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะนะคะนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์นะคะ นะนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาค่ะคำ โครงนี้ แปลในตัวอยู่แล้วนะคะ เขาบอกตายไปก็ฝังดินนะคะ ฝังดินไปอินทรีย์คือร่างกายก็ฝังดินไปที่มันจะอยู่ชั่วปัตตภีนี้คือความดีที่เรากระทำเท่านั้น อีกครั้งหนึ่งโปรดฟังนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาตบมือค่ะอย่ารอ